จังหวัดราชบุรีและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งจัดการอบรมปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาแห่งความดีราชบุรีเทิดไท้องค์ราชันเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในการอบรมปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาแห่งความดีราชบุรีเทิดไท้องค์ราชันณห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีจังหวัดราชบุรี ซึ่งการอบรมปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาแห่งความดีราชบุรีเทิดไท้องค์ราชันเป็นวิธีการหนึ่งในการจัดการเรียนรู้ที่น้อมนำกระแสพระราชดำรัสมาสู่กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนซึ่งจะส่งผลให้ผู้เข้ารับการอบรมปฏิบัติการเห็นคุณค่าของการทำงานเป็นทีมพัฒนาคุณลักษณะทางสังคมที่สามารถนำมาใช้ในการประพฤติปฏิบัติตนทั้งในครอบครัวและชุมชนโดยการอบรมปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาแห่งความดีราชบุรีเทิดไท้องค์ราชันในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูในจังหวัดราชบุรีได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ทั้งนี้จังหวัดราชบุรีและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งได้เชิญวิทยากรมาบรรยายและคาดหวังว่าผู้เข้ารับการอบรมจะได้นำความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้ไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้และปลูกฝังความดีงามให้เด็กราชบุรีทุกคนเป็นคนดี
หนูมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรไหมที่มันดีขึ้นบ้าง ถามกันอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าโครงการนี้ผมตั้งใจจะให้เด็กที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเอง เพราะการจะเป็นสถานศึกษาแห่งความดีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเด็กจะต้องเปลี่ยนตัวพฤติกรรมเท่านั้น แต่คุณครูก็ต้องเป็นแบบอย่างใช่ไหมครับฐานทุกโรงเรียนที่ต้องมีก็คือซื่อสัตย์ รับผิดชอบจิตอาสากองทุนการศึกษาโรงเรียนแห่งความดีไว้ แต่สิ่งสำคัญคือคือความดีที่จะมีเพิ่มเติมที่จะเป็นตัวชี้วัดคุณครู
ชมรมวิชาชีพประมงจัดอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามยุคใหม่ก้าวไกลสู่อาเซียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ชมรมวิชาชีพประมง จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามยุคใหม่ก้าวไกลสู่อาเซียน นำโดยนายวุฒิพงษ์วงสุวรรณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยประมงติลสูลานนท์ โดยนายชนินทร์แสงรุ่งเรือง ประมงจังหวัดราชบุรีเป็นประธาน เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามยุคใหม่ก้าวไกลสู่อาเซียน ณ ห้องประชุมเพชรชมพู โรงแรมโกลเด้นซิตี้ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามยุคใหม่ ก้าวไกลสู่อาเซียนในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนการสอน และทักษะวิชาชีพแก่ครูสาขาวิชาประมงและเพื่อให้เกิดการสร้างเครือข่าย ความร่วมมือ ระหว่างสถานศึกษา ภาครัฐและเอกชน ในการสนับสนุนทรัพยากรเพื่อพัฒนาคุณภาพครู โดยการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามยุคใหม่ ก้าวไกลสู่อาเซียน มีผู้เข้าร่วมการประชุม เป็นคณะครูอาชีวศึกษา ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจากทั่วประเทศ จำนวน แปดสิบห้า ท่าน ซึ่งการอบรมจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และนายชนินทร์แสงรุ่งเรือง ประมงจังหวัดราชบุรี ได้กล่าวให้โอวาท และขอให้ผู้เข้าร่วมอบรม นำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ สร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการประมง เพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และมีการเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย กลายเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ รวมทั้งช่วยเติมเต็มองค์ความรู้ประสบการณ์ ด้านการประกอบอาชีพการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่อไป
ก็นะครับชมรมวิชาชีพประมงนะครับตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับโดยท่านชัยพฤกษ์เสรีรักษ์นะครับก็ต้องการให้คุณครูเนี่ยครับได้มา ร่วมมือกันนะครับทุกสถานศึกษานะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับมาพัฒนาเพื่อให้เกิดความรู้ใหม่ๆนะครับณวันนี้เนี่ยครับมีวิทยาการใหม่เกิดขึ้นนะครับหลายด้านนะครับยิ่งในส่วนของการประมงเนี่ยนะครับเรามองภาพว่าจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นจังหวัดที่มีการส่งออกเรื่องปลาสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งคิดว่าคุณครูที่มาอบรมในเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับคงจะได้นำความรู้จากในส่วนนี้ครับไปสอนให้เด็กเพื่อที่ให้เด็กนะครับมีสมรรถนะในการเลี้ยงนะครับในการที่จะดูแลปลาเพื่อเป็นอาชีพหนึ่งเหมือนกันในการส่งออกไปต่างประเทศครับ
เราเป็นการขยายพันธุ์โดยการ การ คอสกันตามธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ใช้สี ผสมสีอะไรพวกนี้ช่วยนะครับ เป็นการปรับปรุงพันธุ์ตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ที่เกษตรกรของของของจังหวัดราชบุรีเนี่ยค่อนข้างจะชำนาญแล้วก็เก่งมากนะครับ เก่งมาก ซึ่งเป็นการสร้างสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ ในแต่ละชนิด ผลผลิต ที่เราส่งออกในปีนึงประมาณ สองร้อย กว่าล้านนะครับ ที่มีสถิติอยู่นะครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยเราต้องเปิดตลาดให้ให้มากขึ้นนะครับ ให้ ให้สู่ระบบ ต่างประเทศให้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นตลาดในประเทศเนี่ยเราคงจะอิ่มตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยจังหวัดราชบุรีก็คงจะเน้นไปที่ตลาดต่างประเทศให้เยอะขึ้นนะครับ
กรมการทหารช่างจัดพิธีประดับยศและมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนนายสิบเหล่าทหารช่าง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พลโทสถาพรศรีมาสุรรักษ์ เจ้ากรมการทหารช่าง พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกรมการทหารช่าง ร่วมประดับยศและมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนนายสิบเหล่าทหารช่างที่จบการศึกษารุ่นที่ สิบเจ็ด ผลัดที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สโมสรนายทหารค่ายภาณุรังสี อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ทั้งนี้เจ้ากรมการทหารช่างได้กล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการรับราชการแก่นายสิบใหม่ทุกนายที่สำเร็จการศึกษา ให้เป็นข้าราชการที่มีประสิทธิภาพ นำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาเล่าเรียนไปปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ด้วยความขยันหมั่นเพียร สร้างชื่อเสียงให้กับหน่วยงานเหล่าทหารช่างและกองทัพ โดยพิธีประดับยศและมอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนนายสิบเหล่าทหารช่างในครั้งนี้ มีนักเรียนนายสิบเหล่าทหารช่างที่จบการศึกษารุ่นที่ สิบเจ็ด ผลัดที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นาย บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความชื่นมื่นของเหล่าบรรดาญาติพี่น้องผู้ปกครองและเพื่อนๆ ที่ต่างมาร่วมแสดงความยินดีกับบุตรหลานของตนที่สำเร็จการศึกษาเป็นนายสิบใหม่ พร้อมทั้งร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกภายในสโมสรนายทหารค่ายภาณุรังสี ก่อนที่เหล่านักเรียนนายสิบที่จบการศึกษาจะเดินทางกลับไปรายงานตัวและปฏิบัติงานยังหน่วยต้นสังกัดของตนต่อไป
นักเรียนนายสิบวุฒิศักดิ์แก้วขวาน้อย นักเรียนนายสิบสุรเชษฐ์สุทธิเรือง นักเรียนนายสิบเอกพันธ์สุ่มเมา นักเรียนนายสิบเกรียงศักดิ์ยันตศรี นักเรียนนายสิบณัฐพงศ์สุวรรณสัง นักเรียนนายสิบดุลยวัฒน์เมืองนก นักเรียนนายสิบยุทธภูมิขุนจันทร์ นักเรียนนายสิบอังกูลศรีฟ้า นักเรียนนายสิบธีรศักดิ์วังพระธาตุ นักเรียนนายสิบอานนท์ทองใบ นักเรียนนายสิบสุภเศรษฐ์
กรมการทหารช่างจัดอำลาชีวิตทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สนามหน้ากองบัญชาการกรมการทหารช่าง ค่ายภาณุรังสี อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรมการทหารช่างจัดอำลาชีวิตทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่จะปลดประจำการในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามหน้ากองบัญชาการ กรมการทหารช่าง ค่ายภาณุรังสี อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยมีพลโทสถาพรศรีมาสุรรักษ์ เจ้ากรมการทหารช่างเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกรมการทหารช่างเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ในโอกาสเดียวกัน ท่านเจ้ากรมการทหารช่าง พลโทสถาพรศรีมาสุรรักษ์ ได้กล่าวให้โอวาทกับทหารที่จะปลดประจำการในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนหนึ่งว่า กรมการทหารช่างได้จัดพิธีอำลาชีวิตทหารกองประจำการเพื่อให้เป็นเกียรติและตระหนักถึงคุณงามความดีที่ได้ประพฤติขณะประจำการอยู่ เมื่อปลดจากกองประจำการแล้วไปเป็นทหารกองหนุนให้ช่วยเหลือทางราชการและประเทศชาติในการทำหน้าที่เป็นแหล่งข่าวให้กับทางราชการด้วยการสอดส่องเหตุการณ์ในชุมชนที่อาศัย หากพบเบาะแสหรือเป็นภัยต่อสังคมและประเทศชาติให้แจ้งส่วนราชการ หน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ ในการบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม พร้อมสนับสนุนให้สังคมมีความเข้มแข็ง ซึ่งจะนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศต่อไป
ขอให้ทหารทุกคน ได้ติดต่อสมัครเป็นสมาชิกของชมรมทหารกองหนุนในภูมิลำเนาทหารตามทะเบียนราษฎร์ในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แก่สังคม พร้อมสนับสนุนให้สังคม มีความเข้มแข็ง ซึ่งจะนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศชาติต่อไป
กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมด้านงานส่งเสริมสุขภาพเทศบาลเมืองราชบุรีจัดโครงการอบรมต่อเนื่องและทัศนศึกษาดูงานให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และจัดงานรดน้ำเนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที ณ ศาลาประชารวมใจ เทศบาลเมืองราชบุรี อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ด้านงานส่งเสริมสุขภาพ เทศบาลเมืองราชบุรี จัดโครงการอบรมต่อเนื่อง และทัศนศึกษาดูงาน ให้กับอาสาสมัครสาธารณสุข ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และจัดงานรดน้ำ เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา โดยมีนางสมนันท์เหล่าวนิชวิสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีเป็นประธาน ในครั้งนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองราชบุรี ได้รดน้ำขอพร ท่านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี เพื่อสืบสานประเพณีไทยสงกรานต์และเป็นสิริมงคล และในการจัดการอบรมในโครงการอบรมต่อเนื่อง และทัศนศึกษาดูงานของอาสาสมัครสาธารณสุข ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในครั้งนี้ เพื่อให้อาสาสมัครสาธารณสุข มีความรู้ความสามารถ เกิดการพัฒนาทักษะ สามารถถ่ายทอดความรู้สู่องค์กรและประชาชนในชุมชน ให้สามารถดูแลสุขภาพของตนเอง และบุคคลในครอบครัวอย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพต่อไป